หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งนะครับ วันนี้เรามาสู่เหรียญที่ชื่อว่า JITO กันนะครับ ผมก็จะลงในช่องที่สามนะ ช่องมีอ่า Rich Moon Coin นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็พยายามที่จะแบ่งข่าวไปลงช่องที่สามบ้างนะครับ ก็อาจจะตัดแปะตัดแปะอะไรสักนิดหน่อยจากช่องแรกนะครับ เผื่อหลายคนเขา เขาอยากดูข่าวเดียว เขาอยากดูกลุ่มเหรียญมีมอย่างเดียวก็ เราก็ว่ากันนะตามนั้นนะครับ เพราะว่า มันแล้วแต่คนศรัทธานะครับ แล้วก็คนอยากที่จะลงทุนแบบไหนนะครับ เพราะว่าช่องเรา เหมาะสำหรับนักลงทุน นะครับ ก็ฟังเอาไว้เป็นความรู้แต่ยังไม่ได้ปักหมุดฟันธงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังการวิเคราะห์ผมพอนะครับ แล้วคุณเอาไปวิเคราะห์เพิ่มนะครับ ว่าความเสี่ยงมันคืออะไร หรืออาจจะแทงสวนก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะ บางทีมันก็ว่าไม่ได้แหละนะครับ พวกการวิเคราะห์บางทีมันก็วิเคราะห์ตามข่าวมันก็ผิดผิดถูกถูกมันก็มีนะครับ เราก็วิเคราะห์ตามข่าว ถ้าเกิดมันผิด ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันถูกก็ถือว่าเป็นสิ่งดีคุณได้กำไรไปนะครับ ก็ฟังหูไว้หู ผมพูดประมาณนี้นะครับ มาสู่เรื่องของ Solana Protocol Patch นะครับ จับตา AirDrop หลังจากการเปิดตัว JITO Token นะครับ JITO ก็เป็น partner กับ Solana อันนี้ก็คือ Kamino Finance นะครับ โปรโตคอลทางการเงินแบบกระจายอำนาจที่โตเร็วที่สุดของ Solana หรือ Sol นะครับ เขาบอกว่าจะมีการเปิดตัวโปรแกรมคะแนนในไม่ช้านะครับ ผู้ร่วมให้ข้อมูลเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่กำหนด เวทีสำหรับโทเค็นการออก ออก AirDrop ในอนาคตนะครับ ฉะนั้นโปรแกรมคะแนนเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มการเติบโตนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ อ่าเป็นดาวเด่นค้ำฟ้าเนาะนะครับ แล้วก็ของการตีกลับล่าสุดของ Solana ไปแล้วนะครับ จาก feedback ของผู้ใช้นะ ฉะนั้นโทเค็น SOL ของมันนะครับ ก็เพิ่มขึ้น กว่า สาม เท่านะครับ ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนะครับ เนื่องจากเทรดเดอร์ DeFi เนี่ยกลับมาสู่การซื้อขายออนไลน์นะครับ การยืมการให้ยืมและโครงการผลตอบแทนของ Solana โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าง Kamino นะครับ Kamino เนี่ยจะเริ่มโปรแกรมคะแนนนะ แล้วก็ผู้ร่วมโครงการก็จะมีชื่อบนหน้าจอนะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกว่ามาร์กี้นะ นะครับ คุณมาร์กี้เขากล่าวใน Twitter Space นะครับวันพฤหัสบดี สิ่งนี้สามารถอธิบายว่าโทเค็นเนี่ยมันจะมีอนาคตที่ดีนะครับ อย่างแน่นอนนะ ฉะนั้นลักษณะเด่นของการให้คะแนนนะครับ ก็จะมีการแจก AirDrop นะครับ ใน ในการแจก AirDrop ต่างๆนะครับอาจจะมาจากการ เล่นเกมนะครับการร่วม ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับหรืออาจมาจากกลยุทธ์การฟาร์มนะครับและหนึ่งในนั้นคือเหรียญ JITO AirDrop นะครับซึ่ง เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีโดย JITO นะครับซึ่งเป็นโปรโตคอล พวกการ stake เนี่ย นะครับหรือ Liquidity Stake เนี่ยที่ใช้ Solana Token นะครับ JITO มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับการจัดสรรรับรอง ก็แจกจ่ายในปัจจุบันก็ถูกส่งไปยังผู้ใช้โปรโตคอลในช่วงแรกนะครับขึ้นอยู่กับ จำนวนคะแนนของ JITO พวกเขาจะได้รับนะครับฉะนั้นตัวนี้นะครับ Kamino เนี่ยก็ดำเนินผล ผลออกมาได้ดีเลยนะครับที่จะใช้ตัวของ ของ JITO เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเนื่องจาก Solana มันมีการเพิ่มขึ้นนะโดยมี ที วี แอล มากกว่า สิบ ล้านดอลลาร์นะครับของ Kamino นะครับเกือบประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในวันพฤหัสบดีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตัวของ Solana มันมีการขับเคลื่อนที่ดีขึ้นข่าวที่สองนะครับของ JITO นะพุ่งสูงขึ้นจากกระแสเรื่องของ AirDrop นะครับแล้วรายชื่อเสร็จ นะครับจะทำให้ราคามันสามารถคงอยู่ได้หรือไม่ นะครับเนื่องจากเข้ากระดาน Binance ไปแล้ว ราคาก็พุ่งถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจาก Liquidity Stake นะครับโทเค็นเปิดในวันที่ เจ็ด ธันวาคมจากข้อมูลของ CoinMarketCap ราคาเพิ่มถึง แปดสิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เปิดตัวโทเค็นที่เข้ารับการจดทะเบียนใน ใน ในกระดานนะครับอย่าง Binance ฉะนั้นโครงการนี้ได้วางแผนที่จะเปิดเผยเผยแพร่โทเค็นประมาณร้อยล้านโทเค็นนะครับสำหรับผู้ใช้ช่วงแรกเพื่อให้ราคาเนี่ยมันไประดับหนึ่งนะครับก็คิดว่าน่าจะตามน้องตาม SOL เลยหรือน้องๆ SOL นะครับ ก็ อันนี้เป็นโปรโตคอล DeFi บน Solana นะครับแล้วคนอื่นๆที่เป็น ผู้ค้นหา เอ็ม อี วี นะครับแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องดังนั้นจากตาดู JITO นะครับเมื่อมีการ แบบว่า กลับตัวเนี่ยเริ่มขึ้นนะครับในปัจจุบันเนี่ย Flip Slide Crypto นะครับแสดงให้เห็นว่าประมาณ หกสิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ของที่อยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่มีสิทธิ์รับรางวัลบางอันซึ่งมูลค่าต่ำกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์ในขณะนี้มีบางอันที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน JITO นะครับเป็นเงินดอลลาร์นะยังก็ยังให้ข้อสังเกตว่ากระเป๋าเนี่ยที่ผ่านการรับรองเนี่ยมีเวลาประมาณ สิบแปด เดือนได้รับโทเค็นของตนนะครับนอกจากนี้เมื่อดู เรื่องของมูลนิธิของ JITO Foundation ก็พบว่ามีมูลค่าประมาณ เจ็ดร้อยสาม สิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านดอลลาร์ ฉะนั้นโทเก้นของ JITO นะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ใน Flip Flipside Crypto นะครับ จากข้อมูลของ Settlement ผู้ให้บริการวิเคราะห์ออนไลน์นะครับ แล้วก็กระแสความฮือฮาเกี่ยวกับ JITO เนี่ย ผมขอเรียกว่า JITO แล้วกันเนาะ หรือ เจ ที โอ จี ที โอ นะ นะครับ ก็ติดอันดับในรายชื่อสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ที่มีคู่เทรดที่ที่มีแรงซื้อค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของ บี ที ซี กับตัวของ จี ที โอ นะครับ ตัวนี้นะ ก็ JITO ก็ ก็โพสต์ในไว้ในวันใน Twitter วันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า JITO จะเป็นยังไงนะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็ชื่อ อ่า ตัวของชิบะนะครับ เปเป้นะครับ แล้วก็ SOL กับ BONK นะครับ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วฝากกระดานโอเคไปด้วย ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่าชิบะอะไรพวกนี้นะครับ หรือเหรียญมีมจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้